สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ แอล เอ็ม ไอ Thailand โดยกองบริหารข้อมูลตลาดแรงงาน กลุ่มงานนวัตกรรมการเผยแพร่ข้อมูล ก่อนหน้านี้นะครับ เราได้พูดถึงเรื่องราวความรักในตลาดแรงงานมาแล้ว สาม ตอน ได้แก่ ตอนที่ หนึ่ง ความรักในตลาดแรงงานของคนโสดที่มีงานทำ ตอนที่ สอง ความรักในตลาดแรงงานของผู้สมรสที่มีงานทำ และตอนที่ สาม ความรักในตลาดแรงงานของคนโสดที่ว่างงาน ซึ่งผมจะขอสรุปสั้นๆให้รับฟังอีกครั้งนะครับ สำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับชมรับฟังจากที่ผ่านมานะครับ ผมขอสรุปในส่วนของผู้มีงานทำ ทั้งที่เป็นคนโสดและผู้สมรสเป็นดังนี้ครับ ผู้ชายจะมีมากกว่าผู้หญิง แต่รายได้เฉลี่ยของผู้ชายจะน้อยกว่าผู้หญิง คนโสดส่วนมากนะครับ มักอยู่ใน Generation Y และจะมากที่ช่วงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปี ส่วนผู้สมรสนะครับ จะอยู่ใน Generation X และจะมีมากที่สุดที่ช่วงอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ปี คนโสดทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะครับ ชอบทำงานที่ภาคบริการ ส่วนผู้สมรสนะครับ ถ้าเป็นผู้ชายมักทำงานในภาคการเกษตร ส่วนผู้หญิงครับ ชอบทำงานที่ภาคบริการครับ สำหรับคนโสดที่ว่างงานจากตอนที่แล้วนะครับ จะสรุปสั้นๆได้ดังนี้ครับ ส่วนมากคนโสดที่ว่างงานมักจะเป็นเพศชาย และส่วนใหญ่จะอยู่ที่ภาคกลาง ซึ่งอยู่ในช่วงอายุระหว่าง ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปี ซึ่งตรงกับ Generation Y และจะมีมากที่สุดที่อายุ ยี่สิบสาม ปี และส่วนมากนะครับ จะจบการศึกษาที่ระดับปริญญาตรีครับ แล้วตอนนี้นะครับจะถึงตอนที่สี่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นตอนสุดท้ายของเรื่องราวความรักในตลาดแรงงาน ซึ่งเป็นเรื่องของผู้สมรสที่ว่างงาน ข้อมูลจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ขอเชิญรับฟังได้ตามนี้เลยนะครับ และเช่นเคยนะครับ เราจะให้ทราบถึงข้อมูลจากสำนักงานสถิติแห่งชาติก่อน เป็นข้อมูลจากการสำรวจภาวะการทำงานของประชากร ไตรมาสที่หนึ่งถึงไตรมาสที่สาม ปี สองห้าหกสี่ ซึ่งมีประชากรตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีขึ้นไป ซึ่งมีจำนวนมากถึง ห้าสิบเจ็ด ล้านกว่าคน แบ่งเป็นเพศชาย ซึ่งมีจำนวนมากถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านห้าแสนกว่าคน และเพศหญิง ซึ่งมีจำนวน ยี่สิบเก้า ล้านห้าแสนกว่าคน ซึ่งตรงนี้นะครับ เราจะเห็นได้ว่าเพศหญิงมีจำนวนมากกว่าเพศชายอยู่นะครับ และจากการวิเคราะห์ประมวลผลนะครับ ของผู้สมรสที่ว่างงาน เมื่อจำแนกตามเพศแล้ว เราจะเห็นได้ว่าเพศชายมีผู้ว่างงานน้อยกว่าเพศหญิง ซึ่งเมื่อเทียบกับผู้สมรสที่มีงานทำนะครับ ในส่วนของเพศชายและเพศหญิงนั้น เมื่อเรารวมกันแล้วจะมีมากถึง สิบห้า ล้านห้าแสนกว่าคน แต่ผู้ว่างงานมีเพียง แปดหมื่นเก้าพัน กว่าคน ซึ่งดูแล้วนะครับ สัดส่วนของผู้ว่างงานกับผู้มีงานทำจะแตกต่างกันมากครับ และเมื่อจำแนกเป็นรายจังหวัดแล้วนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าทั้งเพศชายและเพศหญิง จะเหมือนกันก็คือ ห้า จังหวัด อันประกอบด้วยกรุงเทพมหานคร นราธิวาส สมุทรปราการ ภูเก็ต และนนทบุรี แต่แตกต่างกันที่ลำดับนะครับ ซึ่งมากที่สุดของทั้งเพศชายและเพศหญิงก็ยังเป็นจังหวัดกรุงเทพมหานครเช่นเคยนะครับ ส่วนถ้าเฉพาะเพศชายนะครับ ลำดับที่สองก็จะเป็นนราธิวาส สมุทรปราการ ภูเก็ต และนนทบุรี ส่วนเพศหญิงนะครับ ลำดับที่สองคือสมุทรปราการ ภูเก็ต นราธิวาส และนนทบุรีครับ และเมื่อจำแนกตามภาคนะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าทั้งเพศชายและเพศหญิงนั้น จะมีผู้ว่างงานมากที่สุดอยู่ที่ภาคกลางนะครับ ซึ่งมีมากถึง สองหมื่นห้าพัน กว่าคน ซึ่งในจำนวนนี้นะครับ เพศหญิงจะมากกว่าเพศชายเพียงเล็กน้อยครับ และเมื่อจำแนกตามอายุแล้วนะครับ ของผู้สมรสที่ว่างงานจะมีมากที่สุดที่อายุ ยี่สิบห้า ปีครับ มีรวมๆแล้วมากถึง หกพัน กว่าคน ซึ่งถ้าเป็นเพศชายนะครับ อายุที่มากที่สุดก็คืออายุ ยี่สิบห้า ปีครับ จะมีประมาณ ห้าพัน กว่าคน ส่วนเพศหญิงนะครับ จะมากที่สุดที่อายุ สามสิบห้า ปีครับ มีประมาณ สามพันสี่ร้อย กว่าคนครับ และเมื่อดูตามช่วงอายุแล้วนะครับ เราจะเห็นได้ว่าอายุระหว่าง สามสิบถึงสามสิบเก้า ปีครับ จะเป็นช่วงอายุที่มีผู้ว่างงานมากที่สุด ซึ่งโดยรวมๆแล้วมีถึง สองหมื่นสี่พัน กว่าคน โดยเพศหญิงนะครับ จะมากกว่าเพศชายเพียงเล็กน้อยครับ และเมื่อจำแนกตาม เจเนอเรชัน แล้วนะครับ ของผู้สมรสที่ว่างงาน ในภาพรวมแล้วนะครับ ผู้สมรสที่ว่างงานส่วนใหญ่จะว่างงานที่ Generation Y ซึ่งมีจำนวนมากถึง สามหมื่นเจ็ดพัน กว่าคน แต่เมื่อแบ่งเป็นเพศชายกับเพศหญิงแล้วนะครับ เพศชายนั้นจะว่างงานมากที่สุดที่ Generation X ครับ ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน กว่าคน ส่วนเพศหญิงนะครับ จะว่างงานมากที่สุดที่ Generation Y ครับ มีประมาณ สองหมื่น กว่าคนครับ และสุดท้ายนะครับ เมื่อจำแนกตามระดับการศึกษา เราจะเห็นได้ว่าผู้สมรสที่ว่างงานส่วนมากนะครับ จะเป็นผู้ที่จบการศึกษาระดับประถมศึกษา และเช่นกันครับ เพศชายก็จะมีมากที่สุดที่ระดับประถมศึกษาครับ มีจำนวนมากถึง เก้าพันเจ็ดร้อย กว่าคน ส่วนเพศหญิงนั้นนะครับ จะว่างงานมากที่สุดที่ระดับปริญญาตรีครับ มีจำนวนมากถึง แปดพันสามร้อย กว่าคนครับ และจากข้อมูลที่ได้นำมาเสนอทั้งหมดนี้นะครับ เราสามารถสรุปผู้สมรสที่ว่างงานได้ดังนี้นะครับ ก็คือจำนวนเพศชายจะน้อยกว่าเพศหญิง ภาคกลางนะครับ จะมีผู้ว่างงานมากที่สุด คนว่างงานส่วนมากนะครับ จะอายุที่ ยี่สิบห้า ปี ส่วนช่วงอายุนะครับ จะอยู่ในช่วงอายุ สามสิบถึงสามสิบเก้า ปี และมากที่สุดที่ Generation Y และส่วนมากนะครับ จะจบการศึกษาที่ระดับประถมศึกษาครับ และเมื่อเปรียบเทียบระหว่างคนโสดกับผู้สมรสที่ว่างงานนะครับ ในส่วนที่เหมือนกันนะครับ ของคนโสดและผู้สมรสที่ว่างงานก็คือ อยู่ที่ภาคกลางมากที่สุดเหมือนกันครับ แล้วก็อยู่ใน Generation Y เหมือนกันครับ ส่วนที่แตกต่างกันก็คือ คนโสดที่ว่างงานผู้ชายจะมากกว่าผู้หญิงครับ ส่วนผู้สมรสที่ว่างงานนั้น ผู้ชายจะน้อยกว่าผู้หญิง และโดยส่วนมากนะครับของคนโสดที่ว่างงานนั้นจะอายุ ยี่สิบสาม ปี ส่วนผู้สมรสที่ว่างงานนะครับจะอายุ ยี่สิบห้า ปี แล้วช่วงอายุของคนโสดที่ว่างงานนะครับจะอยู่ในช่วงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ปี ส่วนผู้สมรสที่ว่างงานนะครับจะอยู่ที่ช่วงอายุ สามสิบถึงสามสิบเก้า ปี และสุดท้ายครับคนโสดที่ว่างงานนั้นส่วนมากจะจบที่ระดับการศึกษาปริญญาตรีครับ ส่วนผู้สมรสที่ว่างงานนะครับส่วนมากจะจบการศึกษาที่ระดับประถมศึกษาครับ และจากทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นข้อมูลของความรักในตลาดแรงงาน ซึ่งทาง แอล เอ็ม ไอ Thailand ได้นำเสนอมาตั้งแต่ตอนที่หนึ่งถึงตอนสุดท้ายก็คือตอนนี้นะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลที่ได้รวบรวมมาเพื่อนำมาเสนอในเดือนแห่งความรักนี้ และก่อนจากกันนะครับ ขอฝากช่องทางการติดต่อ ซึ่งมีทั้ง Facebook Twitter Line และ YouTube เอาไว้เผื่อท่านจะคิดถึงพวกเราสามารถติดตามพวกเราได้จากช่องทางเหล่านี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับ และอย่าลืมนะครับ ถ้าต้องการหางานหาคนให้นึกถึงเว็บไซต์ไทยมีงานทำที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยมีงานทำ ดอท doe ดอท go ดอท ทีเอช และพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ